คุณหนูคะคุณหนูยกไปค่ะคุณหนูค่ะคุณหนู
เฮ้ยอีนี่กลัวไงเนี่ย
รูปร่าง
อะไร
รูปร่างนี่ยังตัดชุดโชว์สะดืออีกมึงอะ
อ้าวพูดดิ มึงอย่ามองกูแล้วกัน
กูไม่มองอะแต่กูก็ไม่รู้จะมองตรงไหนดี
เออไปแหละ
ไปจุดที่พักตาไป
เออกูแหละ
เธอจ๊ะแหมแตะไม่ได้เลยตั้งแต่เป็นนางเอกกระดิ่งจามึงเนี่ย
ไม่ได้
เธอจ๊ะ
อย่า
เห็นพระเอกน้องบิ๊กกับนางเอกน้ำเพชรไหม
เห็นแล้ว
เขาตบจูบกันอะ
อ๋อต้องจูบกันแต่จะบอกว่าจะทำแบบนั้นอ่ะ
เออ ตบจูบไปเขาเลย
อ๋อได้ค่ะ
ได้ไหม
สิพา
มีผ้ามา
มา
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง